กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับกระทรวงแรงงานจัดโครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ดเพื่อช่วยเหลือผู้ว่างงานให้มีโอกาสเข้าสู่อาชีพรวมถึงผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ดเดิมให้มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับรายละเอียดของโครงการนี้เป็นอย่างไรสอบถามได้จากคุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานสัมภาษณ์โดยคุณมาลีชัยโยครับขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณมาลีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ในส่วนของการจัดโครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพผู้ประกอบการสตรีทฟู้ดที่กระทรวงแรงงานนะคะ มีส่วนที่จะช่วยผลักดันแล้วก็พัฒนาศักยภาพร้านสตรีทฟู้ดของไทยอย่างไรบ้างนะคะท่านคะ
ครับตรงนี้ก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีของรัฐบาลนะครับในการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้มีความรู้มีทักษะในการประกอบอาชีพต่างๆนะครับแล้วโดยเฉพาะจริงๆโครงการนี้เราได้ของงบประมาณจากงบกลางเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงสถานการณ์ผ่านพ้นจากเพิ่งโควิดระบาดเสร็จสิ้นสถานะเริ่มมีการฟื้นฟูต่างๆทางด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
ค่ะ
กระทรวงเองก็มองเห็นว่าคนไทยเองบางส่วนที่ว่างงานไปในช่วงนั้นเองก็พยายามที่จะหาอาชีพเสริมเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ
ก็เรามองว่าในเรื่องของอาชีพสตรีทฟู้ดเนี่ยเป็นอาชีพน่าสนใจเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของคนไทยแล้วก็
ค่ะ
วันนี้เองเวลาฝรั่งต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็มักจะไปเดินเที่ยวในสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยจะมีสตรีทฟู้ดอยู่หลายที่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นกระทรวงแรงงานเองเนี่ยก็อยากจะเน้นในเรื่องของการเสริมทักษะโดยการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของอาชีพในการทำอาหารต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ประชาชนผู้ผ่านการฝึกอบรมเนี่ยไปประกอบอาชีพเป็นร้านสตรีทฟู้ดได้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
อืม ค่ะ
ยี่สิบ ปีด้วยนะครับในการสร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคมกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างอาชีพใหม่ๆสร้างรายได้กับประชาชนทั่วไปครับ
อืมค่ะ แล้วรูปแบบของการจัดกิจกรรมนี่คือจัดยังไงที่ไหนยังไงบ้างอะคะ
คือแบ่งจริงๆกิจกรรมอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือการฝึกอบรมนะครับก็อันนี้ก็เชิญชวนประชาชนซึ่งจริงขณะนี้เราฝึกอบรมไปได้ครึ่งกว่าแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ของของโครงการนะครับก็พยายามจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้นะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังมีโครงการอีกโครงการต่อเนื่องจากนี้ไปก็คือในเรื่องของการทำอาชีพอาชีพเสริมต่างๆเพิ่มเข้าไป
อืม ค่ะ อืม
แต่สำหรับในส่วนโครงการสตรีทฟู้ดเองเนี่ยขณะนี้เรากำลังเร่งดำเนินการอบรมในทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ
จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็บางจังหวัดก็จะมากบางจังหวัดก็จะน้อยซึ่งตรงนี้เองถ้าประชาชนมีความสนใจเนี่ยท่านติดต่อไปที่ท่านแรงงานจังหวัดได้หรือว่าพัฒนาฝีมือแรงงานได้สองหน่วยเนี่ยก็จะเป็นหน่วยที่รับแล้วก็นำท่านเข้ามาร่วมในการฝึกอบรม
อืม ค่ะ
โดยตรงนี้เองเนี่ยในการอบรมเราก็จะมีในเรื่องของการจัดอาหารกลางวันอาหารว่างเครื่องดื่มให้แล้วก็รวมทั้งค่ายานพาหนะในการฝึกอบรม
อืม
ฝึกอบรมเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถจะเอาทักษะไปต่อยอดเพิ่มโอกาสให้มี การทำธุรกิจสตรีทฟู้ดของไทยมีการขยายตัวบางทีเดี๋ยวนี้เราเริ่มเห็นนะสตรีทฟู้ดมันกลายเป็นเขาเรียก
ค่ะ
food truck ก็คือบางทีเนี่ยการที่เราจะไปใช้ริมถนนฟุตบาทก็จะมีปัญหากับเทศกิจมีปัญหากับท้องถิ่นดังนั้นเองเนี่ยเราก็บางคนก็ไปปรับปรุงเป็นเป็นเหมือนรถบรรทุกรถตู้อะไรพวกนี้
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ใส่ไอ้พวกร้านอาหารเข้าไปในนั้นแล้วสามารถจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ในจุดที่ทางท้องถิ่นอนุญาตให้ให้ทำได้หรือบางทีก็ไปอยู่ในหน้าลานศูนย์การค้าตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่เป็นทางเลือกที่หลังจากที่ประชาชนมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะผลิตอาหารอร่อยอร่อยแปลกๆขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็ประสานกับทางพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยในการหาสถานที่ในการที่จะไปขายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทางโครงการอันนี้มีก็คือเราทำเป็นงานแต่ว่านี้เราจัดไปแล้วนะครับระหว่างที่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดถึงเก้า ในในห้าจังหวัดนะครับมีอุบลราชธานีเชียงใหม่สงขลานนทบุรีชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ก็เราเรียกว่างาน ไอ ที Taste Food อร่อยปักหมุดสตรีทฟู้ดไทยก็คืออันนี้เราเอาร้านที่ที่ทำอยู่แล้วหรือเพิ่งผ่านการฝึกอบรมแล้วก็ทำอร่อยเนี่ยฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็เชิญชวนมาประมาณหกสิบร้านต่อต่อต่อสถานที่นะครับ
อืม
บอกร้านก็ปรากฏว่าคึกคักมากก็มีประชาชนให้ความสนใจมาเที่ยวชมแล้วก็มาทานอาหารเจ้าของร้านอาหารเองก็มีความพอใจเพราะว่าขายได้ดี
อืมค่ะ ค่ะ อืม
อาหารเนี่ยผมได้ให้เจ้าที่ไปดูในแต่ละจุดบังเอิญผมไม่ได้ไปไปในทุกจุดนะครับ
ค่ะ
ก็มีรายงานมามีอาหารแปลกๆใหม่ๆหลายๆอย่างนะมีอาหารปิ้งย่างผัดไทยหมูพวงไก่อบน้ำผึ้งอะไรเงี้ยมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นอาหารเฉพาะถิ่นนะฮะไปภาคเหนือก็จะเป็นแบบนึงภาคกลางก็แบบนึงภาคใต้ก็แบบนึงก็อันนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยได้ลิ้มรสอาหารแปลกๆเพิ่มเติมขึ้นมาบางทีมีสไตล์เกาหลีก็มีนะข้าว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เออหน้าเกาหลีอะไรพวกนี้ก็มีอันนี้ก็ในส่วนของผู้บริโภคคือคนท่องเที่ยวก็จะได้ทานอาหารอร่อยส่วนของผู้ประกอบการเองก็จะมีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นครับ
อืมน่ากินจังค่ะ อืม ค่ะในส่วนของคนที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างอะคะ
ผู้ที่สนใจผู้ที่ว่างงาน
อืม ค่ะ
นะครับเอ่อถ้าท่านสนใจต้องสิ่งสิ่งแรกต้องสนใจก่อนแล้วก็หรือว่าต้องการว่างงานหรือต้องการจะเปลี่ยนงาน
อ๋อค่ะ
จากการที่เราได้สัมภาษณ์คนที่มาร่วมหรือคนอบรมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บางคนจบปริญญาตรีมาแล้วเคยทำงานด้านบัญชีเคยไปทำงานรับจักปักเย็บเสื้อผ้าแต่ตอนที่มีโควิดเนี่ยมันทำให้งานไม่มีแล้วก็ว่างไปพักหนึ่งหลายคนผมถามดูเนี่ยก็ไปเรียนรู้ทางสื่อออนไลน์
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มเอาของที่ทดลองทำเองแล้วให้เพื่อนๆชิมแล้วบอกอร่อย
อ๋อค่ะ
ก็ไปขายตามตลาดนัดเนี่ยตรงเนี้ยพวกเนี้ยก็มีสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ทำให้คนไทยเองก็จะมีอาหารมีของทานอาหารที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็เป็นช่องทางที่จะทำให้คนไทยได้มีทางเลือกมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็คนที่ว่างงานก็จะมีอาชีพเสริมบางคนจากอาชีพเสริมเริ่มต้นเนี่ยสุดท้ายก็กลายเป็นอาชีพจริงแล้วก็คือพอขายแล้วรายได้ดีมีลูกค้าเยอะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นอาชีพประจำบางคนเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยนะถึงขนาดจะเปิดแฟรนไชส์แล้วครับ
โอ้ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นความก้าวหน้าของโครงการเลยครับ
อันนี้ที่เราเปิดอบรมนี่เราไปเพิ่มเติมอะไรให้กับคนที่เข้ามาฝึกอาชีพตรงนี้ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องเทคนิคมากกว่าจริงๆถ้าผมพูดเนี่ยพวกเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถผัดอาหารทำอาหารกินเองได้แต่จะทำให้อร่อยทำให้แปลกหรือทำให้เป็นคนอื่นทานและติดใจเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องเทคนิคซึ่งอันนี้เองเนี่ยวิทยากรที่เราคัดเลือกในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านี้ซึ่งมันเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์เพิ่มเติมฮะอย่างเช่นบางทีเราไปเจอวิทยากรบางคนเนี่ยเขามีสูตรอย่างเช่นจะทำน้ำพริกเผา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จะผัดไอ้ผัดกะเพราเนี่ยเขาจะมีสูตรสำเร็จเลย
อืม ค่ะ
แค่ทำไอ้ผัดไทยอย่างเดียวเนี่ยเขาทำสูตรมาให้เนี่ยผมยังไม่เป็นเนี่ยผมเคยไปลองนะฮะ
ค่ะ
เออไม่เป็นเนี่ยผัดออกมาอร่อยฮะ
อ๋อค่ะมีสูตร
เพราะว่าเขาจะทำสูตรเอออาจารย์แต่ละท่านที่มาโดยส่วนใหญ่เราไม่ปิดบังไม่ปิดบังความลับวิชานะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราจะแนะนำสูตรเลยว่าถ้าสูตรผัดไทยให้อร่อยจะต้องมีองค์ประกอบพริกน้ำปลาเกลืออะไรต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างเหล่านี้ครับก็จะได้ประโยชน์แล้วก็จะได้ความรู้จากวิทยากรที่เราคัดเลือกมาในการฝึกอบรมครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ เราคาดหวังกับการผลักดันสตรีทฟู้ดให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างอาชีพให้กับประชาชนไว้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็คาดหวังมากนะครับเพราะผมเชื่อว่าวันนี้เองเนี่ยสังคมไทยเริ่มตื่นตัวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวบางทีเนี่ยมีฝรั่งต่างชาติหรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่ผ่านมามีคนจีนมาเที่ยว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปเดินทานแล้วก็ถ่ายทุก TikTok เอ่อส่งเฟซบุ๊ก
อืม
ออกไปก็กลายเป็นไวรัลที่ต่างชาติก็มีความสนใจ
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งพวกเราเองเดี๋ยวนี้เราส่องเข้าไปใน Facebook ต่างๆเข้าไปใน TikTok เข้าไปต่างๆแล้วก็พบว่าเกือบทุกอำเภอเกือบทุกจังหวัดเนี่ยมีอาหารอร่อยเยอะแยะไปหมด
ค่ะ อืม
งั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้อาชีพสตรีทฟู้ดหรืออาชีพทำอาหารของคนไทยเนี่ยเป็นที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้นจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ผมไปต่างประเทศเนี่ยร้านอาหารไทยเนี่ยในประเทศใหญ่ๆเนี่ยบางทีบางประเทศเนี่ยมีเป็นสามร้อย สี่ร้อยล้านเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
คือต่างชาติเนี่ยพอเวลาได้มาเข้ามาทานอาหารไทยเนี่ยเขาจะติดใจรสชาติอาหารไทยเพราะว่าของเราเองจะมีหลากรสนะฮะจะมีทั้งในเรื่องเครื่องเทศทั้งหลายคือเราเนี่ยผสมผสานถ้าเวลาเราไปตะวันออกกลางอาจจะบอกว่าเครื่องเทศหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
บ้านเรามีแต่ไม่หนักอย่างเงี้ย
อืม
ของเรามีเผ็ดในยุโรปไม่กินเผ็ดของเรามีเผ็ดหน่อยๆเรารู้ว่าเราจะทำต้มยำกุ้งที่จะทำให้ฝรั่งทานอาจจะไม่ต้องใส่พริกให้มันเผ็ดอาจจะเปรี้ยวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรสชาติที่ที่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเทคนิคของผู้ที่ดำเนินการแต่ละท่านครับ
ตอนนี้ก็ถือว่ายังสามารถเข้ามาสมัครได้เรื่อยๆอยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่เต็มใช่ไหมคะท่านปลัดคะ
ได้ได้ครับเพราะจริงๆขนาดนี้เราก็ไล่ฝึกไปเรื่อยๆนะครับก็จริงๆแล้วถ้ามีอะไรเนี่ยผมอยากให้ประชาชนไปติดต่อที่แรงงานจังหวัด
อ๋อ ค่ะ อืม
แรงงานจังหวัดจะรับเอาไว้แล้วก็จะได้จับส่งไปในจุดที่เขาได้มีการฝึกอบรมครับ
ค่ะ
ก็จริงๆอันนี้อีกนิดหนึ่งเป็นงานเสริมคืองานนี้เป็นงานที่สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานได้จัดหางบกลางขอจากทางรัฐบาลมาดำเนินโครงการนะฮะเป็นการแก้ปัญหาฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังภายหลังโควิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ
ก็จะมีวิทยากรอยู่ประจำสถานีพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่ทุกแห่งอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ถ้าประชาชนสนใจเนี่ยผมได้ประสานกับท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยแจ้งให้ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรับหลักสูตรในการฝึกอบรมเนี่ยที่มันตรงกับความต้องการของของประชาชนได้
อืม ค่ะ
งั้นตรงนี้ตลอดเวลาตลอดปีนะฮะนอกจากโครงการนี้ซึ่งเราทำเฉพาะในช่วงเวลานี้ให้จบไปเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเราจะมีการอบรมตลอดทั้งปี
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าชาวบ้านมีความสนใจในอาชีพอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
รวมตัวกันมาสักยี่สิบคนขึ้นไปเนี่ยเจ้าที่จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองก็จะไปหาวิทยากรหาอาจารย์เนี่ยมาทำการฝึกอบรมให้ประชาชนตามที่เขาต้องการครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ท้ายสุดค่ะ อยากให้ท่านปลัดเชิญชวนนะคะ ผู้ฟังที่สนใจ นอกจากจะมาสมัครเรื่องสตรีทฟู้ดแล้วยังสมัครอาชีพอื่นๆ เชิญได้เลยค่ะ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับถ้าท่านมีความสนใจในการฝึกอาชีพต่างๆนอกจากสตรีทฟู้ดในในครั้งนี้แล้วนะครับที่อื่นๆแล้วก็ตามเนี่ยท่านมีความสนใจก็ประสานกับทางท่านแรงงานจังหวัดสำนักงานแรงงานจังหวัดโดยส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ที่ศาลากลางนะครับหรือว่าบางจังหวัดเองเราจะมีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานในจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยในสถาบันเหล่านี้มีเครื่องมือในการจะฝึกอาชีพมากมาย
ค่ะ ค่ะ
และสำคัญคือในบางอาชีพเนี่ยเมื่อฝึกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการทดสอบแล้วก็ออกหนังสือรับรองให้
อืม
การออกหนังสือรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเรียกค่าจ้างรายได้เนี่ยมากกว่าค่าจ้างขั้นต่ำอันนี้เองก็จะทำให้ประชาชนเองมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็
อืม ค่ะ
สามารถที่จะไปต่อยอดบางทีก็กลายเป็นธุรกิจส่วนตัวคือพูดง่ายๆว่าพอทำจนกระทั่งมีลูกค้าเยอะๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดร้านแล้วก็ทำเป็นธุรกิจในครอบครัวหรือธุรกิจส่วนตัวหรือ
อืม ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าคนไทยสามารถที่จะส่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เออไปขายในต่างประเทศซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นประชาชนมีความมั่นคง
อืม
ในชีวิตในการที่มีงานทำมีอาชีพที่แน่นอนมีรายได้ที่สูงขึ้นก็ทำให้ชุมชนแต่ละชุมชนในในต่างจังหวัดมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งขอให้ติดต่อกับทางสำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าจะไม่มีคนไทยว่างงานเลยทีเดียว ถ้ามีความสนใจแล้วก็ใฝ่ในการที่จะเรียนรู้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านบุญชอบสุทธมนวงศ์นะคะ ปลัดกระทรวงแรงงานที่มาให้ข้อมูลกับเราในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ